สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไป
ไม่แล้ว
ผู้ขา
ดอกไม้ก็ดีแล้วดอกไม้
ผู้ขาหายหน้าหายตาไปรุนเนาะ บ่ได้มาว่าพี่น้องฟัง อุ้ย ขึ้นฮอดคือถึงพี่น้องกะ ขึ้นฮอดคือเก่ากะอย่าลืมเด้อแม่ใหญ่สังเวียนหน่อยระฆังทองกลับมาอีกแล้ว มาอัด ลง YouTube ให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็มีก่อนล่ำมาตอนมาฝาก ทำนองกาฬสินธุ์เนาะ จังซี่ล่ะเพิ่นว่า อันไปใส่ห้อยลบห้อยโค้งก็ขึ้นมาคือเก่าย้อนคือฮอดหมู่เจ้าผู้ค่อยถ่านั่งฟังซะแล้ว <laughs> อ้าว พ่อใหญ่ โอ้ยจะไปเลาะอีหยังอยู่พุ่นเนาะ
ก็เลาะเบิ่งต้นไม้ต้นไรปานนี้ล่ะ
ห่วย
โอ้ผักหวานแม่
ผักหวานหลายๆแม่น
เป็นแอมแปะเนาะ
มาเป่าแคน
มาอีกแล้วอีแม่ใหญ่มาอีกแล้วสองตัวอีแม่ใหญ่หักกดเว้าวิไว้ก็บ่ฟัง
โอ้ย เว้าอีหยังให้มันถึกแน่ดอก
เอา ถึกปานนี้ล่ะปากเปิ้นเนาะ
มันบ่แม่นต้องมาหาฟดไม้วี่ไว้ก็จังบ่ฟัง
นี่
<laughs> ซั่นตัวเนาะ จังซี่ล่ะเพิ่นว่า
นะว่าจังไดเพิ่นก็ฮู้จักดอก
เว้ากันไปแน่แย่กันไปนำบายหำเล่นต่างบายลูกวง
แน่ มาบ่ายหำนักสิกระเดียมเด้
โอ้ยก็ว่าซื่อๆความฟังเพ้ยอีพ่อใหญ่อันมาสร้างยากก็บ่บายอีหลีดอก
นะอย่าบายเล่นเด้บายอีหลีโลด
ไปอีหลีโลด
แม่ยายแผงลักเอามาเบิ่งนำ <coughs> มื้อนี้ลำทำนองกาฬสินธุ์ให้พี่น้องฟังก่อนซื่อว่า ผู้ใดแน่เพิ่นดีเอาเองพะนะ แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ หูบ่น้องพี่น้องว่าไผแน่เพิ่นดีเอง หากว่ามีครูสอนฮอนเลือสิดี ได้ เป็นนักมวย หากว่ามีเทรนเนอร์มาฝึกสอนสั่งสิเก่ง เป็นนักเรียนสั่งสิหูหากครูเขานั่นบ่มี เป็นนักเรียนว่านี่หูกอไก่กะน้ำคุงหูกอขอกอกากะแมนคุงนอสอนสี และทำความดีทั้งสองห่างโตนักเรียนก็มีส่วนครูพันสอนแต่ละครั้งควรจำไว้ ให้เข้าใจแน่เด้อ แล้วครูพันสอนควรจื้อไว้คณิตศาสตร์หรือภาษา เลยบ่ขาพอมีครูเติมคะแนนให้ดีเยี่ยม เลยเราดีบ่มีเสื่อมคะแนนดียามสอบไล่พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่พวกพ่อลุงคันแม่ป้าเพิ่นยังหูดอกปลายสินดอกพอเอ้ย หัวไปเมื่อตลอดสิ้นคณิตศาสตร์หรือภาษา หัวไปเมื่อตลอดสิ้นการสร้างก่อกองกุศลหูผลบุญคือสะพานถ้ากายเกินไปเมือง ต่าง หูจักสิบ หูจักหา หูจักสิบหูจักหาบ่งมง่ายเรื่องผีป่าหูมาค้าขันบอนเข้าไปเนา ยัง อยู่สวรรค์ ขันแม่นอกจากนั้นยังหูปองภาวันนาง หูมาคาทั้งเที่ยวบอนนิพพานไก่กวง หากแม่นมีแนวขวางกำจัดไปให้ไก่ห่างหูจากวางคันปล่อยทิมสนิมกลัวอยู่วางใจ หูจักทางหักไม่หูจักไลตัณหา หูมาค้างคันสัญจร บัดหาตายไปไพ คุณ หูจักบุญควรเอาไว้ป่าปังก็ควรปล่อยคนเฮาเอ๋ยสิบ่โตขั้นตำต้อยพ่อมีเจ้าศาสนาเพิ่นว่าน้อง แล้วองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่เหนือขั้นสันฟ้าเพิ่นสอนสั่งอินพรหมเพิ่นอบรมมวลมนุษย์ไปทั่วโลกากาไต แล้วความประสงค์พระองค์ให้ซุมเฮาพ้นจากบ่วงไก่ชาติทุกบอนควงชลาลำเกิดแก่ตาย มิฉะนั้นพวกพ่อแม่ขันเหนื่อยอ้ายให้เป่าเฮ็ดเอาสา อีพ่อลุงขันเอาเอาอย่าได้ลีขันรอสร้าง เอาศีลท่านไว้ภายหน้าเอาศีลธรรมไว้กะมอมรักษาศีลภาวนางให้รักษาขันเพียบพร้อมอุ้ยเด้อเจ้าให้จื้อเอา ละขันเฮ็ดได้จังสันพวกหมู่เจ้าเตรียมตัวเด้งพวกหมู่เจ้าเตรียมไปอยู่เมืองแมนไป อยู่แดนยามางบอนบ่มีผี เป่า บ่อนบ่มีความเฒ่าชราการหนังเหี่ยว คุณแม่เอ๋ยมีแต่เกี่ยวและฟันวินัยนั้น มีแต่เกี่ยวคันและฟันโอ้ยพันล้านอายุยืน ยามตายไป สิได้ไปพักฟื้นป่าศาสตร์ในพันแสนไป อยู่แดนยามังบอนเจริญเด้อทอง แทง อยากไป บ่ อยากไปบ่หมู่เจ้านั่นคันอยากไปอย่าลืมเด้อเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นว่า อยากไป บ่ น้ออ้ายเสียงหำแหล่อ้ายเสียงแต่บ้านไกลทาง สาวสีหน้าบ้านห้องตอนมาไปฟ้อนอยู่สวรรค์ แล้วมีแตะคันแล้วกะคันอยากไปบ่อ้ายเสียงสี สาวเทวดานาลิงเพิ่นอยู่คอยให้เฮา คัน แล้วเพิ่นว่ายามานั่นเมืองสวรรค์สั้นบุญแตงบ่มีท่วมแลงโอ้ยเมืองนี่จังแม่นดี องค์สมาเพิ่นสั่งสิยาขี้ที่การทาน ให้ใจบ้านในศีลให้เฮ็ดเอาอย่ามีคาน เฮ็ดเอาเด้อ ภาวนาให้มันย่านกามตัณหาอย่าให้ยุ่ง ยามตายไปสิได้ห่วงของเห็นแท้ ผู้สุคน คงเห็นแท้ ผู้สุคน เดี๋ยวคนฟัง เอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย เอ้ยลันนา จังสี่ละเพิ่นว่าการสร้างน้ำทำบุญเฮ็ดเอาเองบ่ให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้เพิ่นว่าคือกันละกับเฮากินข้าวยามเฮากินเฮาก็อิ่มแม่นบ่ล่ะ บ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาฝุ่นผู้บ่กิน เพิ่นว่าบุญบุญนี่ก็เปรียบดังคือเงา แม่นเฮาไปทางไหนกะย่างไปนำก้นเด้เงา <laughs> แม่นว่าเฮาสิไปหม่นในโพนขุดก้นกะตาม เงาก็ไปบ่พ้นนำเฮานั่นอยู่บ่ถอยซะแล้ว คือกันละกับบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮ็ดกะได้ คันบ่เฮ็ดกะบ่ได้เนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณกันแล้วกัน พี่น้องเฮาซุมื้อนี้เพิ่นว่า อุ้ย ข้อยย้าน เพิ่นว่า แต่ละมื้อละวันนี่ จักว่าข่าวนั่นข่าวนี่ จักว่าแผ่นดินไหวดินหวั่น จักว่าตึกถล่ม อันจักหน่อยนี่ เพิ่นสิ คือเพิ่นว่าเอาหยังล่ะ อันสามฮ่มโพธิ์ศรีน่ะ ท่อนคนไว้สามฮ่มโพธิ์ศรี ผู้ใดทำดีจั่งสิมีบุญ บุญล้น เพิ่นว่าจั่งสิรอด เฮ็ดเอาเด้อ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ก็มีอยู่ดอก ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ละทางวัดทางวาปานใด บ่ละทางวัดทางศีลปานใดดอก เพิ่นย้าน ข้อยคือกัน ข้อยย้าน ย้านอีหยังพี่น้อง เฒ่าก็ซ่าง ข้อยย้านตายตั๊ว <laughs> เฒ่าก็ยังย้านตายอยู่ โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้ แต่ว่าก็ซ่างว่ามันต้องฮอดมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทองก็แล้วกัน ช่องยูทูบยายหม่องใหญ่ทอง ชาแนล สวัสดีค่ะ